ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงกำลังรีดเร้นอำนาจพลังทั้งหมดเอาไว้ในส่วนกลางของโลกทะเลเทพซึ่งมันก่อให้เกิดแรงสั่นไหวไม่รู้จบในปัจจุบันเขายังคงรวบรวมพลังอยู่เรื่อยๆโดยที่มีอาการง่วงซึมอย่างที่สุดทว่าเขาจะต้องอดทนเพื่อรวบรวมอำนาจพลังต่อไป แต่เมื่อนานไปเขาก็ยิ่งง่วงนอนมากขึ้นและในตอนนี้อำนาจพลังที่เคยรวบรวมไว้ได้กระจัดกระจายตัวออกอย่างช้าๆเฉินเซี่ยงผล็อยหลับไปโดยไม่ทันรู้ตัวยามนี้เขานอนหลับสนิทอยู่ในกรงขัง แม้ว่าร่างกายของเขาจะหลับลงทว่าจิตวิญญาณของเขายังมีการรับรู้อยู่และตอนนี้เขาค้นพบว่าตนเองอยู่ในสภาวะที่แปลกประหลาดอย่างยิ่ง ที่นี่คือที่ไหน เฉินเซี่ยงอยู่ท่ามกลางความเวิ้งว้างที่มีเพียงสีขาวรายล้อมเมื่อเขาตะโกนขึ้นเสียงนั้นก็ได้สะท้อนกังวานไปมา ระหว่างที่เสียงตะโกนยังคงสะท้อนไปมาเฉินเซี่ยงก็ได้ค้นพบกระจกเงาขนาดใหญ่จำนวนสามบานปรากฏขึ้นเบื้องหน้ายามนี้กระจกบานแรกได้วาบแสงเรืองครั้นจึงปรากฏภาพฉากบางอย่าง เขาจ้องมองไปที่บานกระจกทันใดนั้นเขาก็ได้พบภาพเหตุการณ์ที่คุ้นเคยซึ่งมันทำให้เขารู้สึกคิดถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นอย่างยิ่ง ภาพที่ปรากฏในกระจกก็คือตัวเขากับเซียนเซียนในวัยเด็กเขากับนางกำลังเล่นซนอย่างสนุกสนานในช่วงเวลานั้นไม่ได้มีสิ่งใดให้พวกเขาต้องนึกกังวลแม้แต่น้อย เซียนเซียน เฉินเซี่ยงมองเห็นรูปลักษณ์ของเซียนเซียนที่น่ารักจึงยิ้มขึ้นอย่างอดไม่ได้เขาต้องการหยิกแก้มขาวผ่องของนางขณะที่เขากำลังมีความคิดนั้นอยู่ตัวเขาก็ได้มาถึงหน้าบานกระจกเงานั้นแล้ว เมื่อเฉินเซี่ยงมาถึงบานกระจกจู่ๆเขากลับรู้สึกว่าเซียนเซียนที่กำลังมองเห็นไม่ใช่คนที่เขาคุ้นเคยทันใดนั้นเขาจึงตื่นตัวได้สติ เกือบไปแล้ว เมื่อครู่ก่อนมือของเขาเอื้อมไปใกล้จนเกือบแตะสัมผัสกับบานกระจกแล้ว ยามนี้เขาส่ายหัวรัวๆเพื่อสลัด ความคิดเหล่านั้นออกซึ่งเขาตระหนักได้ว่าตนเองเกือบตกหลุมพรางเข้าให้แล้ว เมื่อครู่ก่อนมีอำนาจพลังบางอย่างกำลังสะกดจิตใจของเขาทำให้เขาถูกล่อลวงจนเข้าใกล้กระจกบานใหญ่ยามนี้เฉินเซี่ยงหันหลังกลับพร้อมวิ่งออกห่างกระจกบานนั้นด้วยความเร่งรีบ หลังจากวิ่งมาได้สักพักเขาก็ค้นพบว่ามีกระจกบานใหญ่ปรากฏขึ้นขวางหน้าเอาไว้ ภายในกระจกเงาบานนี้มีทั้งภาพและเสียงมันเป็นเสียงครวญจากกลุ่มหญิงสาวที่กำลังหยอกเย้าด้วยความซุกซน ภาพที่ปรากฏอยู่ในบานกระจกล้วนเป็นหญิงสาวที่เฉินเซี่ยงคุ้นเคยทั้งสิ้นและฉากสถานที่แห่งนี้ก็เป็นหมู่บ้านร้อยบุปผาเขามองเห็นเซียนเซียนเมิ่งเอ๋อฉีเหลียนและฟงหยูเจียรวมไปถึงหญิงงามในหมู่บ้านร้อยบุปผาคนอื่นๆตอนนี้เรือนร่างของพวกนางเปลือยเปล่าโดยกำลังแช่อยู่ในบ่อน้ำร้อน เสี่ยวลี่จือเหยาชูเหมยมู่เจียหลาน สองแม่ลูกองค์สนมเหลียนและเซียวจินเอ๋อ นี่มัน เฉินเซี่ยงถึงกับต้องสูดหายใจเข้าลึกๆแต่เมื่อเขามองเห็นเหมยเหยาและเซียงเยว่ากำลังไร่รำอยู่ริมบ่อน้ำจิตใจของเขาก็ต้องตกอยู่ในอำนาจเสน่ห์อย่างฉับพลัน ยามนี้ความปรารถนาล้นทะลักออกมาจากจิตใจของเฉินเซี่ยงส่งผลให้เขาขยับเข้าใกล้บานกระจกทีละก้าวขณะนี้ภาพที่ปรากฏในบานกระจกมีกลิ่นหอมโชยมาจางๆทำให้จิตใจของเฉินเซี่ยงจมดิ่งสู่ห้วงเสน่หาเขากำลังคิดว่าถ้าเข้าไปในนั้นก็จะสามารถเล่นสนุกกับพวกนางได้ตามต้องการ ขณะที่ปลายนิ้วของเขาแตะสัมผัสกับบานกระจกเซียนเซียนจึงได้หันมายิ้มให้แก่เขาแม้ว่ารอยยิ้มนั้นงดงามอย่างที่สุดทว่ามันไม่ได้เป็นรอยยิ้มที่แท้จริงของเซียนเซียนเพราะรอยยิ้มนี้ไม่ได้มาจากจิตวิญญาณและความรู้สึก เห็นเช่นนั้นเฉินเซี่ยงจึงตระหนักได้ถึงบางสิ่งครั้งแล้วเขาก็ฉุดสติกลับมาได้ มันเป็นกับดัก เฉินเซี่ยงหลับตาพร้อมกับสูดหายใจลึกไม่ช้าก็เร็วหญิงสาวเหล่านี้ย่อมตกต้องเป็นของข้าหึ่มมมคิดจะล่อลวงข้าหรือ ไม่มีทาง เขาหันกลับพร้อมวิ่งออกห่างจากกระจกด้วยความเร่งรีบ และแล้วมันก็เป็นอย่างเช่นเคยเมื่อเขาวิ่งมาได้สักพักเขาจะถูกบานกระจกขนาดใหญ่ขวางทางเอาไว้แต่ทว่าครั้งนี้เขายืนจ้องมองมันไปเรื่อยๆโดยที่เขาสามารถสะกดจิตใจเอาไว้ได้ แต่แล้วจู่ๆบานกระจกกลับเปลี่ยนเป็นสีดำครั้นจึงปลดปล่อยปราณสีดำจากด้านในบานกระจกก่อนที่ปราณสีดำนั้นจะบูรณาการในลักษณะไม้เท้าสีดำเมื่อมองเห็นไม้เท้าสีดำเฉินเซี่ยงพลันรู้สึกหวาดกลัวอย่างที่สุดก่อนหน้านี้เขาถูกหลิงหยวนกวนฟาดตีด้วยไม้เท้าซึ่งมันสร้างความเจ็บปวดลึกลงไปถึงไขกระดูกขณะที่จิตวิญญาณจวนจะแตกสลายเสียให้ได้ ในช่วงจังหวะที่เขาต้องการจะกลับตัวไม้เท้าสีดำได้พุ่งเข้ามาพร้อมฟาดเข้าที่แผ่นหลังของเขา เฉินเซี่ยงร้องตะโกนด้วยความเจ็บปวดครั้นจึงล้มลงบนพื้น ความเจ็บปวดที่เขาได้รับนั้นเป็นเหมือนกับครั้งที่หลิงหยวนกวนฟาดตีทุกประการ หลังจากเฉินเซี่ยงล้มลงเขาก็ถูกฟาดด้วยไม้เท้าหลายครั้งจนเขาต้องร้องตะโกนด้วยความเจ็บปวด เขาอดทนต่อความเจ็บปวดทนพร้อมกับยันกายลุกยืนขึ้นเมื่อหันหลังกลับไปไม้เท้าสีดำก็ได้หายลับไปอย่างไรก็ตามเบื้องหน้าได้ปรากฏกระจกสองบานและหนึ่งในนั้นกำลังแสดงภาพเซียนเซียนในวัยเด็ก ส่วนกระจกอีกบานเป็นภาพหญิงงามจากหมู่บ้านร้อยบุปผาที่กำลังเปลือยเปล่าอยู่ในบ่อน้ำร้อนเรือนร่างของพวกนางช่างเย้ายวนใจยิ่งนักเพียงแค่หางตาเหลือบไปแลเห็นมันก็พร้อมที่จะทำให้ความปรารถนาในใจของเฉินเซี่ยงพลุ่งพล่านออกมา หรือข้าจะต้องเลือกหนึ่งในสองบานนี้ เฉินเซี่ยงมองไปที่ภาพฉากในวัยเด็กสลับไปมากับภาพหญิงงามที่กำลังแช่น้ำอย่างสนุกสนานแน่ละว่าเขากำลังลังเลและไม่สามารถตัดสินใจได้เด็ดขาด แต่บานกระจกสีดำทางด้านหลังของเขามีไม้เท้าที่สามารถฟาดตีให้จิตวิญญาณของเขาต้องเจ็บปวดทรมาน และเมื่อเขาหันกลับไปมองมันพลันปรากฏไม้เท้าเข้าฟาดตีเขาอย่างโหดเหี้ยมทารุณอีกครั้งยามนี้เขากรีดร้องด้วยความเจ็บปวดอย่างน่าสังเวชพร้อมกับที่รู้สึกราวกับว่าทั่วร่างกายของเขามีเข็มร้อนเสียบแทงและดึงออกซ้ำไปซ้ำมาไม่รู้จบ ต้องทนให้ได้ นี่คือสิ่งที่ข้าจะต้องเลือกเพราะมันเป็นปัญหาในปัจจุบันที่ข้าต้องเผชิญหน้ากับมัน ในที่สุดเฉินเซี่ยงก็สามารถทำความเข้าใจได้แล้วหากว่าเขาเลือกภาพฉากในวัยเด็กตัวเขาจะกลายเป็นเด็กน้อยเหมือนกับเต๋าจุนซูคงแต่ถ้าเขาเลือกภาพฉากหญิงสาวที่กำลังเปลือยเปล่าอยู่ย่อมได้รับผลกระทบที่ไม่น่าดูชมอย่างแน่นอน เพราะวัยเด็กเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่สามารถย้อนกลับไปได้ ดังนั้นกระจกเงาจึงไม่ใช่เรื่องที่สมจริง ส่วนเรื่องหญิงงามทั้งหลายในรูปลักษณ์อันเปลือยเปล่าและกำลังเล่นซนกันอยู่นั้นแท้จริงพวกนางล้วนอยู่ในหมู่บ้านร้อยบุปผาตราบใดที่เขาสามารถย้อนกลับไปได้เขาก็สามารถเล่นสนุกกับพวกนางได้ในอนาคตจึงไม่มีความจำเป็นที่เขาจะต้องเลือกมัน แต่สิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันก็คือการต่อสู้กับศัตรูที่ริอาจกดขี่และเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของเขา เฉินเซี่ยงถูกไม้เท้าฟาดจนล้มลงกับพื้นอีกครั้งแต่เขาพยายามคลานเข้าไปที่กระจกเงาสีดำ ไม้เท้าฟาดตีเขาอย่างต่อเนื่องไม่รู้จบยามนี้เฉินเซี่ยงกรีดร้องอย่างน่าสังเวชเขาพยายามอดทนต่อความเจ็บปวดเพื่อตะเกียกตะกายเข้าไปที่กระจกเงาสีดำระหว่างนั้นเสียงใสๆของเซียนเซียนได้หัวเราะขึ้นใกล้กับหูของเขาจนทำให้ต้องหันกลับไปมองครั้นจึงค้นพบใบหน้าในวัยเด็กที่น่ารักน่าเอ็นดูทันใดนั้นความเจ็บปวดทรมานได้เลือนหายเป็นปลิดทิ้ง อย่างไรก็ตามเฉินเซี่ยงหลับตาลงเพื่อไม่ให้ตนเองมองภาพนั้นและเมื่อเขาหันกลับมาไม้เท้าของสีดำจึงได้ฟาดกระหน่ำมาอีกครั้งแต่แล้วเสียงครวญอันเย้ายวนได้ดังขึ้นข้างๆหูมันเป็นเสียงครวญกระเส่าของเหมยเหยาและเซียงเยว่า แน่ละว่าเฉินเซี่ยงไม่สามารถทนได้จึงต้องหันกลับไปมองทันใดนั้นเขาได้แลเห็นเหมยเหยาเซียงเยว่าตงฟางซินเยเว่และองค์สนมเหลียนที่ซึ่งล้วนเป็นหญิงสาวผู้มีเรือนร่างเย้ายวนใจยามนี้พวกนางกำลังไร่รำอย่างมีเสน่ห์น่าหลงไหล เมื่อกลับไปได้ข้าจะลงโทษพวกเจ้าทันทีเหมยเหยาข้าจะปราบพยศเจ้าเป็นคนแรก เฉินเซี่ยงสูดหายใจลึกครั้นจึงสลัดความปรารถนาที่กำลังกัดกินจิตใจออกไปทั้งหมด ยิ่งไปกว่านั้นเขาต้องรวบรวมความกล้าหาญอย่างที่สุดเพราะหากว่าเขาหันไปเบื้องหน้าไม้เท้าสีดำจะเริ่มกระหน่ำฟาดใส่เขาอีกครั้ง พับผ่าสิ ทั้งหมดนี้คือความทุกข์ตรมแห่งเต๋าอย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงกัดฟันกล่าวยามนี้หน้าผากของเขาเต็มไปด้วยเส้นเลือดบวมปูดเขารวบรวมกำลังครั้นจึงคลานเข้าไปที่กระจกเงาสีดำ มันเป็นทางเลือกที่ถูกต้องแม้ว่ามันจะเป็นทางเลือกที่ทำให้เขาต้องเจ็บปวดทรมานก็ตามทีแต่อีกสองทางเลือกล้วนเป็นกับดักที่มีความอ่อนโยนคอยล่อลวง ขอบเขตหายนะแห่งเต๋ากำลังทดสอบความแข็งแกร่งทางจิตใจของเขาตอนนี้เฉินเซี่ยงสามารถเข้าใจกับมันได้อย่างชัดเจน หลังจากเจ็บปวดทรมานจากการฟาดตีด้วยไม้เท้ามาหลายร้อยครั้งในที่สุดเฉินเซี่ยงได้มาถึงบานกระจกสีดำแล้วและเมื่อฝ่า ฝ่ามือของเขาเอื้อมไปแตะสัมผัสกับบานกระจกมันก็สูบร่างของเฉินเซี่ยงเข้าไปในนั้นอย่างฉับพลัน หลังจากที่เฉินเซี่ยงถูกดูดเข้าไปในกระจกเงาสีดำเขาจึงได้พบว่าตนเองตกอยู่ท่ามกลางความมืดมิด เกิดเรื่องบ้าอะไรอีกเนี่ย มันสมควรจบลงแล้วไม่ใช่หรือ เฉินเซี่ยงสบถขึ้นเขาพยายามหันมองไปรอบๆแต่ไม่สามารถมองเห็นสิ่งอื่นใดนอกเสียจากความมืดมิด ขณะที่เขาจิตใจของเขากำลังสาปแช่งอยู่นั้นความมืดมิดที่รายล้อมกำลังเลือนหายไปมันถูกแทนที่ด้วยแสงเรืองรองสีทองคล้ายแสงแดดในยามเช้าพร้อมกับที่ร่างกายได้รู้สึกถึงความอบอุ่น สิ่งนี้ช่วยให้เฉินเซี่ยงรู้สึกดีขึ้นอย่างฉับพลันเขาคิดว่าถ้าตนเองได้อยู่บนผืนหญ้าอันอ่อนนุ่มก็จะสามารถนอนหลับลงได้อย่างผ่อนคลายสบายใจ ทันทีที่เขามีความคิดเช่นนั้นพื้นดินที่กำลังยืนอยู่จึงแปรเปลี่ยนเป็นผืนหญ้าอันอ่อนนุ่มอย่างฉับพลันเห็นเช่นนั้นเขาจึงล้มตัวลงนอนหลับอย่างผ่อนคลาย ตื่นเดี๋ยวนี้เจ้านอนมาตั้งหลายวันแล้ววันพรุ่งนี้เจ้าต้องต่อสู้ในลานประลองหลิงหยวนกวนตะโกนเรียกมันใช้มือกระแทกกรงขังจนเกิดเสียงดังโครมคราม เฉินเซี่ยงลุกขึ้นนั่งด้วยอาการงัวเงียทันทีนั้นเขาก็ได้แลเห็นไม้เท้าที่มันกำลังถืออยู่แน่ละว่ามันเป็นไม้เท้าที่เคยฟาดตีเขาอย่างทารุณมันเป็นสิ่งที่สร้างความเจ็บปวดทรมานให้แก่เขาอย่างที่ไม่มีวันลืมเลือน หากเป็นเมื่อก่อนเขาจะต้องรู้สึกหวาดกลัวอย่างที่สุดทว่ายามนี้เขาไม่รู้สึกหวาดกลัวแม้แต่น้อยซึ่งเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมถึงไม่รู้สึกหวาดกลัวมันทั้งที่ไม้เท้านี้ฟาดตีเขาในห้วงความฝันมาหลายร้อยครั้ง หลังจากเห็นว่าเฉินเซี่ยงตื่นขึ้นมาแล้วหลิงหยวนกวนจึงแค่นเสียงเล็กน้อยก่อนจะเดินกลับออกไป ในยามนี้เฉินเซี่ยงยังคงมีอาการงัวเงียอยู่แต่เขายังคงจดจำเรื่องราวของบานกระจกทั้งสามบานได้อย่างชัดเจน หรือว่าตอนนี้ข้าได้ข้ามผ่านขอบเขตหายนะแห่งเต๋ามาแล้ว ขอบเขตหายนะแห่งเต๋าช่างแปลกประหลาดยิ่ง เฉินเซี่ยงหลับตาลงแล้วจึงเริ่มตรวจสอบโลกทะเลเทพทันใดนั้นเขาได้ค้นพบว่าจิตวิญญาณกฎแห่งพลังของเขากลายเป็นสีทองอร่ามมันลอยเด่นเหนือท้องฟ้าดูคล้ายกับดวงตะวันอันแรงกล้าที่กำลังสาดแสงสู่โลกทะเลเทพของเขา จิต จิตวิญญาณเต๋าเทวะ สิ่งนี้สามารถบ่มเพาะได้ในขอบเขตเต๋าจุนเท่านั้น จิตใจของเฉินเซี่ยงเต็มเปี่ยมไปด้วยความยินดีอย่างที่สุดเพราะสิ่งนี้หมายความว่าเขาได้ก้าวเข้าสู่ขอบเขตเต๋าจุนแล้ว ข้าบ่มเพาะกายาทองตำเต๋าเทวะได้สำเร็จ อีกทั้งยังมีจิตวิญญาณเต๋าเทวะนั่นหมายความว่าต่อให้ข้าไม่ใช้การผลักดันพลังผ่านประตูก็จะปลดปล่อยพลังที่รุนแรงได้จากจิตวิญญาณเต๋าเทวะ กล่าวจบเฉินเซี่ยงจึงได้กางเขตแดนมิติทันที พลังมิติอันไร้รูปลักษณ์กำลังแพร่กระจายไปทุกทิศทางยามนี้เฉินเซี่ยงสามารถสื่อสัมผัสถึงสภาพแวดล้อมทางนอกได้ทำให้เขาค้นพบว่าตนเองถูกขังอยู่ในชั้นใต้ของภูเขา สำเร็จแล้ว เฉินเซี่ยงอุทานด้วยความตื่นเต้นหลังจากนั้นจึงขับเคลื่อนพลังพยัคฆ์ขาวทะลวงมิติทำให้หลุดพ้นจากกรงขังได้อย่างง่ายดายครั้นจึงทะลวงมิติกลับเข้าไปในกรงขังตามเดิม เป็นเพราะวันพรุ่งนี้เขาจะต้องต่อสู้กับเจ้าฉีรุ่นแน่นอนว่าเขาตั้งใจจะฆ่าเจ้าฉีรุ่นเสียก่อนแล้วจึงหลบหนีและหลังจากนั้นเขาจะย้อนกลับมาฆ่าหลิงหยวนกวนอีกครั้ง และท้ายที่สุดเขาจะบดขยี้เขตแดนเทพต้นกำเนิดให้พินาศย่อยยับ ตอนนี้ข้าได้ก้าวเข้าสู่ขอบเขตเต๋าจุนแล้วด้วยความแข็งแกร่งที่ข้ามีเต๋าจุนทั่วๆไปย่อมไม่สามารถเอาชนะข้าได้ บางทีพี่สาวไปหลิงอาจไม่แข็งแกร่งเท่ากับข้าในตอนนี้ เมื่อพูดถึงเซียวไปหลิงเฉินเซี่ยงก็อดนึกถึงภาพฉากในบานกระจกเป็นไม่ได้ เพราะในบรรดาหญิงงามที่กำลังเปลือยกายแช่น้ำนั้นมีตู้เสี่ยวหลิงและเซียวไปหลิงรวมอยู่ด้วย ในปัจจุบันเฉินเซี่ยงมีอารมณ์เบิกบานยิ่งเขาหลับตาลงพร้อมกับเปิดทางมิติขนาดเล็กตามด้วยการขับเคลื่อนตราประทับวิหกเพลิงแห่งเต๋าปลดปล่อยวิหกเพลิงแล้วจึงขับเคลื่อนตราประทับเนตรศักดิ์สิทธิ์แห่งเต๋าผนวกเข้ากับวิหกเพลิงทันทีการกระทำนี้จะช่วยให้เขามองเห็นในที่สิ่งที่วิหกเพลิงมองเห็นได้ วิหกเพลิงที่มีขนาดเล็กเท่ากับแมลงตัวจ้อยโผบินไปอย่างรวดเร็วปัจจุบันเฉินเซี่ยงสามารถทำความเข้าใจเกี่ยวกับสถานที่ในเขตแดนเทพต้นกำเนิดได้เป็นอย่างดีและขณะนี้เฉินเซี่ยงกำลังค้นหาตัวว่านหยูสงอยู่ ไม่รู้ว่าอาวุโสว่านจะเป็นอย่างไรบ้าง เขาสมควรถูกขังอยู่ในสถานที่ของเผ่าจักรพรรดิต้นกำเนิด เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นวิหกเพลิงของเขาสามารถโผบินได้อย่างอิสระมันไม่ถูกจำกัดด้วยอำนาจพลังใดๆต้องทราบด้วยว่าดินแดนต้นกำเนิดมีข้อจำกัดที่ทำให้ไม่สามารถบินหรือลอยตัวได้ที่สำคัญเฉินเซี่ยงยังสังเกตได้ว่าในดินแดนแห่งนี้ไม่มีอสูรร้ายที่สามารถบินได้ไม่ว่าอสูรร้ายจำพวกนกหรือว่าชนิดอื่นๆแต่อย่างไรก็ตามวิหกเพลิงของเฉินเซี่ยงสามารถบินได้จริงๆเผ่าจักรพรรดิต้นกำเนิดมีความล้าหลังอย่างยิ่งข่ายพลังของมันอ่อนแอเกินไปเทียบกับข่ายพลังที่เซียนเซียนหลับตาสร้างลวกๆก็ยังแข็งแกร่งกว่ามากนักเฉินเซี่ยงแทรกซึมเข้าไปในพื้นที่ของเผ่าจักรพรรดิต้นกำเนิดได้อย่างง่ายดาย เฉินเซี่ยงทำการสืบค้นได้อย่างรวดเร็วเพียงไม่นานเขาก็รู้ว่าว่านหยูสงถูกคุมขังอยู่ที่ไหนเมื่อได้รู้เช่นนั้นเขาจึงควบคุมให้วิหกเพลิงบินเข้าไปในห้องคุมขังว่านหยูสงอย่างฉับพลัน ยามนี้ว่านหยูสงกำลังถูกจองจำอยู่ในกรงขังเขามีสภาพไม่ต่างจากเฉินเซี่ยง อาวุโสว่าน เฉินเซี่ยงส่งกระแสจิตผ่านวิหกเพลิงตัวเล็ก ทันทีที่ได้ยินเสียงของเฉินเซี่ยงว่านหยูสงก็ถึงกับสะดุ้งตกใจครั้นจึงใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์เพื่อส่งกระแสจิตตอบกลับ เฉินเซี่ยงเจ้าอยู่ที่ไหน เจ้าส่งกระแสจิตหาข้าได้อย่างไร ตอนนี้เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ข้าได้ยินว่าเจ้าถูกขายไปเป็นทาสข้าเป็นห่วงเจ้าแทบแย่ หากเจ้าเป็นอะไรไปข้าต้องรู้สึกผิดอย่างที่สุด การที่เจ้าสามารถส่งกระแสจิตมาที่ข้าได้ หรือว่าเจ้าตายไปแล้วและนี่ก็เป็นจิตวิญญาณที่หลุดลอยออกมาจากกายเนื้อ ว่านหยูส่งยิงคำถามเป็นชุดๆแทบไม่เว้นจังหวะให้เฉินเซี่ยงได้ตอบกลับ แน่นอนว่าข้ายังไม่ตายตอนนี้ข้าสบายดี หลังจากนี้อีกสักระยะข้าจะมาช่วยท่าน จริงสิอาวุโสว่านทำไมพวกมันถึงจับตัวท่าน ข้าคิดว่ามันสมควรมีเรื่องอื่นที่นอกเหนือจากการลักลอบเข้าสู่พื้นที่ต้องห้ามเฉินเซี่ยงกำลังสงสัยเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว เหตุผลหลักๆเป็นเพราะข้าได้รับบางสิ่งมาจากพื้นที่ต้องห้ามสิ่งนี้มีความสำคัญต่อพวกมันอย่างยิ่ง ดังนั้นพวกมันจึงต้องจับตัวข้ามาคุมขังเอาไว้ว่านหยูสงกล่าว สิ่งนั้นคืออะไร เฉินเซี่ยงถามขึ้นอย่างเร่งรีบ ข้าไม่รู้ชัดแต่พวกมันเรียกว่าตราประทับจักรพรรดิเทพแต่มันมีลักษณะเป็นก้อนหินว่านหยูสงกล่าวขึ้นพร้อมกับหันมองไปรอบๆในที่สุดเขาก็ค้นพบวิหกเพลิงขนาดเล็กแทบเท่ากับแมลงตัวจ้อย เฉินเซี่ยงนี่คือพลังของเจ้าอย่างนั้นหรือ มันดูคล้ายวิหกเพลิงอย่างยิ่ง ว่านหยูสงอุทานด้วยความประหลาดใจในดินแดนศักดิ์สิทธิ์วิหกเพลิงถือเป็นวิหกเทพวิหกเทพชนิดนี้เป็นเทพอสูรที่คอยปกปักอยู่ในพิภพทั้งหลาย ใช่แล้วมันคือวิหกเพลิง จริงสิอาวุโสว่านท่านส่งตราประทับจักรพรรดิเทพให้พวกมันไปแล้วหรือยัง เฉินเซี่ยงถามขึ้นเขาค่อนข้างอยากรู้เห็นเกี่ยวกับมัน ไม่มีทางต่อให้ต้องตายข้าก็จะไม่มอบให้พวกมัน ว่านหยูสงกล่าวแล้วจึงถอนหายใจยาวแน่นอนว่าเดิมทีข้าคิดเช่นนี้แต่ปัจจุบันข้ากำลังคิดว่าจะส่งคืนตราประทับจักรพรรดิเทพให้พวกมัน เพื่อใช้ต่อรองในการปล่อยตัวเจ้า ท่านไม่ต้องส่งคืนให้พวกมันท่านรออีกสักระยะข้าจะมาช่วยท่านเฉินเซี่ยงกล่าวเมื่อถึงเวลานั้นข้าขอตราประทับจักรพรรดิเทพได้หรือไม่ หากว่าเจ้าช่วยข้าได้ข้าจะยกให้เจ้าแน่นอนว่านหยูสงกล่าว ตกลงท่านรออยู่ที่นี่ก่อน ตอนนี้ข้าจะเรียกพลังนี้กลับคืน กล่าวจบเฉินเซี่ยงจึงเรียกวิหกเพลิงกลับคืนมา ตราประทับจักรพรรดิเทพเป็นอย่างไรกันแน่ สมควรมีความสำคัญต่อเผ่าจักรพรรดิต้นกำเนิดอย่างยิ่ง เฉินเซี่ยงค่อนข้างอยากรู้เห็นอย่างที่สุดมันทำให้เขาต้องการไปช่วยว่านหยูสงในทันทีเพียงแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม ในสถานที่คุมขังว่านหยูสงมีผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งเฝ้าระวังอยู่เป็นจำนวนมากหากเขาเข้าไปช่วยเหลือว่านหยูสงในตอนนี้ก็อาจถูกค้นพบในทันที ดังนั้นเขาจะต้องวางแผนการเพื่อเปิดโอกาสในการเข้าช่วยเหลือว่านหยูสง ต้องฆ่าผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นนี่เป็นแผนการที่ข้าจะลงมือเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นหลังจากนั้นเขาก็มองไปยังต้นกลืนสวรรค์ที่ปลูกไว้ในพระราชวังหยกเดิมที่มันถูกเรียกว่าต้นทำลายวิญญาณที่สามารถใช้สกัดพิษกร่อนวิญญาณได้ ตอนนี้ข้ายังมีเวลาเหลือดังนั้นข้าจะสกัดกลั่นผงกร่อนวิญญาณขึ้นมาเสียก่อน เฉินเซี่ยงกล่าวหลังจากนั้นเขาได้สั่งให้ชูวงชิงและหยางเซียงหยินทำการเก็บเกี่ยววัตถุดิบมาจากต้นกลืนสวรรค์
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ